อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ กิจเกษมสุขค่ะ
ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดอำนาจเจริญจัดการประกวดแข่งขันขับร้องเพลง บทเพลงพระราชนิพนธ์เทิดไท้องค์ราชัน ที่เวทีกลางงานประเพณีฮีต 12 และงานกาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ นายสิทธินันท์บุญมีผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดการแข่งขันขับร้องเพลง พระราชนิพนธ์เทิดไท้องค์ราชัน โดยชมรมคนรักในหลวงจังหวัดอำนาจเจริญจัดขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 โดยมีโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอำนาจเจริญ ส่งนักเรียนเข้ามาร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก ผลการแข่งขันมีดังนี้ ชนะเลิศได้แก่ นายณัฐพล สวัสดี โรงเรียน ขออภัยค่ะ โรงเรียนชานุมานวิทยาคม ได้รับรางวัลเป็นเงินสด 5,000 บาท พร้อมใบประกาศเกียรติบัตร รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ นายอภิชาติ โกมลวัก โรงเรียนอำนาจเจริญ ได้รับรางวัลเป็นเงินสด 3,000 บาท พร้อมใบประกาศเกียรติบัตร รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ นายพุทธชาติ อินทรีหงสา โรงเรียนป่าค้าวิทยานุสรณ์ได้รับรางวัลเป็นเงินสด 2,000 บาท พร้อมใบประกาศเกียรติบัตร และรางวัลชมเชยอีก 6 คน ได้รับรางวัลเป็นเงินสดคนละ 1,000 บาท พร้อมใบประกาศเกียรติบัตร
ค่ะและสำหรับประเด็นนี้นะคะ พระมหาอภิชาติสุวรรณโชโตจะมีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร การแข่งขันกันสร้างความดีนั้นนับว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม แต่ทุกการแข่งขันย่อมมีคนแพ้และคนชนะ ส่วนคนแพ้นั้นคงต้องเพียรและพยายามใช้ความเพียรฝึกหัดเพื่อที่จะเป็นผู้ชนะในวันต่อไป เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆ และสำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
ติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134